ความหมายของบัญชี การบัญชีเป็นศิลปะของการรวบรวมบันทึกจำแนกและทำสรุปข้อมูล อันเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจในรูปตัวเงิน ผลงานขั้นสุดท้ายของการบัญชีคือการให้ข้อมูลทางการเงิน ซึ่งเป็นประโยชน์แก่บุคคลหลายฝ่าย และผู้ที่สนใจในแต่ละกิจกรรม จากคำจำกัดความของคำว่า การบัญชี สามารถอธิบายความหมายได้ดังนี้ 1. ขั้นตอนของการเลือกและการเก็บรวบรวมคือการพิจารณาว่า รายการที่เกิดขึ้นเป็นรายการค้าหรือไม่ ต้องเก็บรวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อไว้ใช้ในการบันทึกบัญชี 2. การจดบันทึกและการวัดมูลค่าเป็นการนำข้อมูลเอกสารจากขั้นตอนแรกมาบันทึกรายการทางบัญชีหรือรายการค้าและเหตุการณ์ ซึ่งจะต้องเป็นรายการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมาบันทึกลงในสมุดบัญชีเรียกว่าสมุดรายวัน 3. การใช้หน่วยเงินตราการบันทึกรายการทางบัญชี ต้องใช้หน่วยเงินตราเช่นบาท ดอลลาร์ เป็นต้น และถือว่าจำนวนที่บันทึกลงไปแต่ละหน่วยจะมีค่าคงที่แม้ค่าของเงินจะเปลี่ยนแปลง 4. การจัดหมวดหมู่เพื่อหายอดคงเหลือของทุกรายการโดยการแยกประเภทบัญชีเป็นสินทรัพย์หนี้สินทุนรายได้ และค่าใช้จ่ายในการจัดหมวดหมู่จะใช้สมุดบัญชีที่เรียกว่า สมุดแยกประเภท 5. การสรุปผลและการรายงานข้อมูลทางการเงิน เมื่อมีการบันทึกบัญชีไประยะหนึ่ง จะต้องนำรายการที่จัดหมวดหมู่มาสรุปผลดำเนินการและฐานะของกิจการโดยจัดทำงบการเงิน Financial Statement ซึ่งประกอบด้วย 5 ส่วนคือ งบกำไรขาดทุน งบดุล งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้น งบกระแสเงินสด นโยบายบัญชี วัตถุประสงค์ของการบัญชี 1. เพื่อจดบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้น โดยเรียงลำดับก่อนหลังตามหลักการบัญชีที่ยอมรับทั่วไป และตามพระราชบัญญัติการบัญชีเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ 2. เพื่อเป็นประโยชน์ในการวางแผนและการตัดสินใจสำหรับผู้ใช้ข้อมูลภายในและภายนอกกิจการ เช่น งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานของกิจการในรอบระยะเวลาหนึ่ง 3. เพื่อแสดงข้อมูลเกี่ยวกับฐานะทางการเงินของกิจการณวันใดวันหนึ่ง เพื่อให้ผู้ใช้ข้อมูลสามารถวางแผนและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. เพื่อให้การบริหารงานมีความโปร่งใส และทำให้เกิดความมั่นใจต่อผู้ใช้ข้อมูลทางการเงิน ประโยชน์ของการบัญชี ข้อที่ 1 การจดบันทึกรายการค้าที่เกิดขึ้นเรียงตามลำดับก่อนหลังไว้เป็นหมวดหมู่ใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงได้ในภายหลัง ข้อที่ 2 ช่วยให้เจ้าของกิจการสามารถควบคุมรักษาสินทรัพย์ต่างๆ ของกิจการได้อย่างรัดกุม ข้อที่ 3 ทำให้เจ้าของกิจการทราบถึงผลการดำเนินงาน และฐานะทางการเงินของกิจการ ข้อที่ 4 ทำให้เจ้าของกิจการนำข้อมูลทางบัญชีที่เพียงพอไปใช้ในการบริหารงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ข้อที่ 5 ทำให้มีข้อมูลทางการเงิน ในการคำนวณภาษีที่ต้องนำส่งรัฐบาล การทำบัญชีง่ายๆสำหรับผู้ประกอบการ ขั้นตอนที่ 1 เปิดบัญชีธนาคาร เมื่อเริ่มทำธุรกิจผู้ประกอบการควรมีการเปิดบัญชีธนาคารสำหรับกิจการโดยเฉพาะ เพื่อให้ง่ายต่อการเช็ครายรับรายจ่ายที่เข้ามาในบัญชี ไม่ควรนำไปรวมกับบัญชีส่วนตัวและคอยตรวจสอบรายการบัญชีอย่างสม่ำเสมอ ขั้นตอนที่ 2 เลือกวิธีการทำบัญชี เกณฑ์เงินสด บันทึกรายได้เมื่อได้รับเงินสด และบันทึกค่าใช้จ่ายเมื่อจ่ายเงินออกไป เกณฑ์คงค้าง บันทึกรายได้เมื่อสินค้าถึงมือลูกค้า และบันทึกค่าใช้จ่ายเมื่อได้รับสินค้าจากผู้ค้า ขั้นตอนที่ 3 กระบวนการบันทึกบัญชี ผู้ประกอบการบันทึกบัญชีด้วยตนเอง 1. ทำรายงานเงินสดรับจ่ายโดยต้องมีรายการและข้อความตามรูปแบบที่กรมสรรพากรกำหนด 2. จัดทำเป็นภาษาไทย โดยหากทำเป็นภาษาอื่น ต้องมีภาษาไทยกำกับด้วย 3. ต้องบันทึกภายใน 3 วันทำการนับแต่วันที่รับจ่ายเงิน 4. รายการที่นำมาลงในรายงานเงินสดรับจ่ายต้องมีเอกสารประกอบการลงรายงาน 5. การลงรายการรายรับและรายจ่ายสามารถลงเป็นยอดรวมของวัน โดยมีเอกสารประกอบรายรับรายจ่ายนั้น หรือลงแยกเป็นรายการก็ได้ 6. สรุปยอดรายรับรายจ่ายทุกๆ เดือน เพื่อเป็นหลักฐานประกอบการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 7. เปิดเอกสารทุกครั้งที่มีการขายสินค้า และจดบันทึกทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินออกจากกิจการ บันทึกบัญชีด้วยโปรแกรมออนไลน์ จ้างสำนักงานบัญชีในการดูแลคือการจ้างผู้ทำบัญชีจากภายนอก ผู้ทำบัญชีประจำบริษัท ขั้นตอนที่ 4 กระบวนการจัดเก็บเอกสาร ผู้ประกอบการควรมีระบบจัดเก็บเอกสารทั้งใบเสร็จรับเงินใบแจ้งยอดธนาคารและบัตรเครดิตใบเสร็จค่าเดินทางวัสดุอุปกรณ์ค่าสาธารณูปโภคอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์หรือเอกสารซื้อขายอื่นๆอย่างเป็นระบบเพื่อความประหยัดในการจัดหาแฟ้มและสถานที่เก็บเอกสารเพื่อสะดวกในการค้นหาและนำกลับมาใช้รวมถึงป้องกันการสูญหายควรจัดเก็บแบบดิจิทัล ขั้นตอนที่ 5 วิธีรับชำระเงินจากลูกค้า ในช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นกิจการผู้ประกอบการอาจจะใช้วิธีการชำระเงินแบบพื้นฐาน คือการจ่ายเงินสดและค่อยๆ เพิ่มตัวเลือกอื่นๆ เช่น การใช้บัตรเครดิต การชำระผ่านมือถือ การชำระเงินออนไลน์ เพื่อให้มีความเหมาะสม และมีความยืดหยุ่นต่อลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการมากที่สุด ขั้นตอนที่ 6 เรียนรู้ภาษี การจัดการภาษีโดยภาระภาษีของผู้ประกอบการจะขึ้นอยู่กับสถานะของผู้ประกอบการ โดยดูว่าผู้ประกอบการมีสถานะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล แล้วเริ่มทำความเข้าใจกับภาษีแต่ละแบบเพื่อให้สามารถยื่นคำนวณภาษีได้อย่างถูกต้องตามแบบของสรรพากร